อย่างกรณีของน้องๆกลุ่ม ยู ทู ที ที ยู ตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนาที่เชียงใหม่ เขากำลังใช้ความรู้ความสามารถในการพัฒนากาแฟของชุมชน คือชาวบ้านปลูกกันอยู่แล้ว แต่ไปพัฒนาสร้างมูลค่าเพิ่มผ่านการตั้งวิสาหกิจชุมชนค่ะ
สวนกาแฟ วิวที่สวยงาม รายล้อมด้วยหุบเขา ที่นี่คือตำบลแม่แดด อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่เป็นคนชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ทำการเกษตรเป็นหลัก ก่อนหน้านี้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว เมื่อหมดฤดูเก็บเกี่ยวทำให้ขาดรายได้ จึงมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบปลูกเป็นแบบวนเกษตร เช่นการปลูกกาแฟ ข้าว สตรอเบอรี่ ถั่วลิสง และการทอผ้าเป็นรายได้เสริม โดยเป็นการรวมกลุ่มกันของวิสาหกิจชุมชนแม่แดดน้อยค่ะ
လညာပဆူတာထူပလာဒီဇန်တေဘခေစာမင်တနေde pe တူတော့ခါပါနိရောပေတော့မလဒကဲစပ်စာကခေမ်ဒရဖလာမင်တလေဘူကဒိုกาแฟอนุลักษ์เลสุดกที่
มันก็ มันก็เหมือนหมู่บ้านกุฏิกุต่างนะมันก็การพัฒนามันก็ไปเรื่อยๆนะ หลังๆมาเนี่ยมันก็มีอย่างผมก็ผมปิกมาบ้านแล้วก็มันมันมีโจทย์สำคัญที่ว่าผักพืชพืชหลายๆอย่างเนาะ อ่าเขาปลูกปุ๊บมันมันมีตลาดนะสำคัญนะไปบอกชาวบ้านที่เอ่อที่ปลูกกาสมาชิกที่ปลูกกาแฟนะหลายๆคนอะพอมารวมกลุ่มกันมาตั้งวิสาหกิจชุมชนแล้วก็วันใดวันหนึ่งถ้ามีงบจากธกสก็จากหน่วยงานรัฐก็อบตก็อำเภอก็เพื่อก็มาส่งเสริมเขาง่ายหน่อยเพราะว่าเขามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแต่ว่าการมันประเดี๋ยวนี้มันขาดอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะทำแบรนด์ของวิสาหกิจชุมชนเต๊ะๆเนี่ยมันมีเนี่ย ตลาดมันชัดเจนเนี่ย ข้อมูลที่เราทำเนี่ยเราจะไปนำ เข้าถึงลูกค้าได้เลยเนี่ยในอนาคตนะ
น้องๆคนรุ่นใหม่ ยู ทู ที กว่า สิบ คนได้มีโอกาสลงพื้นที่ตั้งแต่การเก็บข้อมูล ลงไปพูดคุยกับชาวบ้านในชุมชนผ่านวิสาหกิจชุมชนแม่แดด ซึ่งทางมหาวิทยาลัยและน้องๆ เข้ามาหนุนเสริมทั้งความรู้ตั้งแต่การปลูก ทำให้ผลผลิตการเกษตรมีคุณภาพ การปรับบรรจุภัณฑ์ ออกแบบแบรนด์ และติดเครื่องมือการขายในรูปแบบใหม่ ไปจนถึงการเพิ่มช่องทางการขาย ส่งไปอย่างปลายทางผู้รับสินค้าค่ะ
ก็คิดว่าเราจะทำในเรื่องของการแปรรูป ที่นอกนอกจากนอกเหนือจากที่เราจะขายแบบเมเชอรี่อะไรพวกนี้นะครับ ส่งเสริมในเรื่องของการทำโลโก้การทำรูปแบบ บรรจุภัณฑ์อะไรประมาณนี้ครับ จะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ อันนี้คืออันนี้คือช่องทางแรกที่เราว่าเราจะขาย สมมติว่าเราสามารถทำครบกระบวนการที่เรา ขายได้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะวางขายในพื้นที่ท่องเที่ยวของตัวตำบลของเรานะครับ อันที่สองก็คือเราจะขายขายในช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ ดีที่เปิดโอกาสให้เรา มีโอกาสได้มาพัฒนาบ้าน หรือว่าพัฒนา ในพื้นที่ของเรานะครับ
ละอ่อนใหม่ก็เก่งเรื่องไหนเขาก็ต้องอ่าเขาก็พึ่งพาเขาอย่างนั้นเขาทำอย่างเขาก็มาเรียนรู้ของเขาเนี่ย มันจะสร้างชุมชนสร้างอนาคตได้ได้ด้วยกันเนี่ย
ของดีที่มีอยู่แล้วในชุมชน หากได้คนรุ่นใหม่ที่อยู่ในชุมชนอย่างพวกเขามาสานต่อ ออกแบบทดลองต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่ ลงมือทำร่วมกับคนในชุมชน ทั้งเรื่องกาแฟ ท่องเที่ยว ที่จะสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนได้ในชุมชน และเป็นโอกาสที่ทำให้คนรุ่นใหม่ได้ทำงานที่บ้านเกิดของตัวเองค่ะ